ครับนี่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่รถสามารถสัญจรได้อย่างปกตินะครับ ครับนี่ก็จะเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ ที่ทำให้เกิดปัญหาจราจรติดขัดอย่างต่อเนื่องนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากมทรค่ะเอ่อวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาสัมภาษณ์สื่อจากน้องๆ แล้วก็คนในละแวกนี้กันนะคะว่าเอ่อมีปัญหาในเรื่องการจราจรติดขัดอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ครับ
ชื่อใบเตยค่ะ
ค่ะเอ่อวันนี้พี่มีเรื่องที่จะถามค่ะ คือ ปกติตอนแบบ มาโรงเรียนกันนะคะเอ่อ รถจะติดกันบ้างไหมคะ หรือว่ายังไงเอ่ย
ติดค่ะ ช่วงเช้า
แล้วมันเกิดปัญหาอะไรกับเราบ้างไหมเอ่ย
เอ่อ มาโรงเรียนสายค่ะ <laughs> มาโรงเรียนไม่ทัน
ก็มีเรื่องจะสอบถามเกี่ยวกับการจราจรติดขัดของบริเวณหน้าวชอะค่ะ คือเป็นบ้างที่พี่พบเจอ
ถ้าเป็นช่วงทั้งเช้าและเย็นนะคะ เวลาจอดรับส่งเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยเขาจะจอดกินเลน
อ่า
อ่ะเหมือนเลนในจอดเต็มละ แล้วก็ไปจอดเลนนอกอีกสองอีกสามเลน มันเลยทำให้รถตรงเนี้ย สัญจรยาก เพราะว่าถนนมันไม่ได้เลนกว้างขนาดนั้นนะคะ มันมีแค่ช่องละสองถึงสามเลน
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้เวลาจอดกินไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วเลนที่มันเหลือวิ่งอ่ะมันเหลือแค่เลนเดียว อืม ก็จริงๆ ปัญหาทั้งเช้าทั้งเย็น มันก็จะมีประมาณนี้
ค่ะเอ่อพี่มีเรื่องจะสอบถามนะคะว่า เอ่อ น้องน้องเจอปัญหาหรือสาเหตุอะไรบ้างคะเกี่ยวกับจราจรติดขัด ในละแวกนี้ค่ะ
ค่ะ ก็จะแบบเจอรถติดตั้งแต่หน้าอนุบาลสงขลานะคะ จนถึงหน้าโรงเรียนวอ แล้วก็ติดไปถึงหน้ามหาเลยอย่างนี้ค่ะ
อ่าแล้วน้องล่ะคะ
ก็จะมีปัญหาที่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุบ่อย เนื่องจากว่ามันมีรถแล้วก็แถวนี้มันจะไม่มีไฟแดงทำให้แบบรถเวลามาก็คือจะชนกันอะไรเงี้ยค่ะบ่อย
ค่ะ อ่าโทษนะคะคุณครูขาพอดีว่าพวกหนูเป็นตัวแทนจากคณะวิศวกรรมมทรศรีวิชัยค่ะคืออยากสอบถามเกี่ยวกับ สาเหตุแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับจราจรติดขัดหน้าบริหน้าบริเวณนี้อะค่ะ
สาเหตุนะคะ คิดว่าส่วนตัวคิดว่า หลักๆน่าจะเป็น เพราะว่าช่วงเวลาอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็แยกแยกตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ช่วงเวลาตอนเช้าจะติดเป็นปกติเลย เพราะว่าอาจจะเพราะว่าคิดว่ามันไม่มีไฟแดงอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ
อ่ามีอ่าสาเหตุอะไร บ้างไหมคะที่ทำให้จราจรแถวนี้ติดขัดอะค่ะ
เพราะว่าคนขับไม่ค่อยมีมารยาทกัน ไม่ค่อยมีน้ำใจในการขับรถ
ค่ะ
บางคนเขาจะขอไปก่อนก็ไม่ให้เขาไป ก็เลยเกิดอุบัติเหตุที่สี่แยกนี้บ่อยครั้ง
อ่า
ใช่ลูก
ค่อนข้างบ่อยเลยใช่ไหมคะ
จนจ้างบ่อยเลยสี่แยกนี้จนกัน พูดง่ายๆคนขับไม่ค่อยมีน้ำใจซึ่งกันต่อกัน
ค่ะพอดีว่าหนูมีเรื่องสัมภาษณ์นิดนึงอะค่ะอยากสอบถามว่าเออ พี่พบเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับจราจรติดขัดบ้างไหมคะ
อ๋อครับ มีติดขัดเพราะว่าตรงนี้มันเป็นใจกลางเมืองครับ แล้วก็เป็นแหล่งการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
มีหลายโรงเรียนติดติดกัน
ค่ะ
แล้วส่วนมากจะมารถยนต์แล้วก็ ชั่วโมงเร่งด่วนนะครับมันจะทำให้รถไหลช้า
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์พอดีว่าพวกหนูมีคำถามที่จะถามค่ะคือเอ่อณบริเวณนี้ค่ะมีปัญหาจราจรติดขัดบ้างไหมคะ
มีช่วงเช้าอะค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยผู้ปกครองก็จะมาส่งเด็กโดยเฉพาะช่วง
เช้า กับช่วงเย็น ใช่ครับ
เจ็ดโมงครึ่ง อ่า ถ้าช่วงเย็นก็จะเป็นช่วงตั้งแต่บ่าย
ใช่
สามครึ่งถึงกระทั่ง
ใช่บ่ายสามครึ่งถึงบ่าย
บ่ายเกือบ ๆ ห้าโมงเนาะ
ครับ
พอจะพอจะทราบสาเหตุไหมคะเพราะว่าทำไม
ในหลักๆในตรงนี้ครับก็คือมันมันจะอยู่เป็นจุดศูนย์รวมด้วย
ค่ะ
นะครับ ทั้งโรงเรียนเราเองแล้วก็ข้างๆนะครับก็คือหลักๆนั้นเราจอดในแถวหนึ่งกับสอง
ค่ะ
ครับถ้าจอดแค่แค่สองแถวนั้นรถก็จะติดแต่มันน้อยจะไม่ติดเยอะ
อืม
แต่ถ้าเราจอดเพิ่มมาอีกแถวเป็นสามแถวรถที่มันวิ่งได้มันวิ่งได้แค่เลนเดียว มันก็เลยทำให้รถติดครับ
แนวทางแก้ปัญหาอย่างง่ายที่สุดเลย ส่งกี่นาที จอดได้กี่นาทีแล้วออกกี่นาที อืม อันนี้คือง่ายที่สุดคุณควรจอดห้ามเกินเท่านี้นะ ถ้าจอดเกินเท่านี้จะมีจราจรมาปี๊ดปี๊ดไล่ออกไป
อ่า
อ่า เพื่อที่จะให้คันอื่นต่อท้ายมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะได้ไม่กินเลนออกไปสองสามอะไรเงี้ยค่ะ มันจะได้ทำให้สัญจรง่ายขึ้น
พอจะมีแนวทางในการแก้ปัญหาไหมคะ
อืม ลุงว่าต้องมันอยู่ที่พฤติกรรมคนนะลูก
ค่ะ
เขาน่าจะเปลี่ยนเป็นพฤติกรรมอาจิตใต้สำนึกของเขามากกว่า
จิตใต้สำนึก อาจารย์พอจะมี อ่าแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ สำหรับเรื่องนี้
คือหลักๆกันคือถ้าถ้าเราจอดรถตามตามที่อ่า กฎที่เราได้วางไว้ครับ
ค่ะ
เชื่อเราเราเชื่อเลยว่ามันอาจจะไม่ติด ถ้าเราจอดเนี่ยเหมือนเหมือนรถมอไซค์จอดแบบนี้อ่ารถยนต์ก็จอดแถวหนึ่งกับสองนะครับมันมันจะมีอีกสองเลนที่รถมันวิ่งได้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันมันคงติดแหละแต่มันติดน้อย
ค่ะ
ครับรถมันจะวิ่งได้ครับแต่ถ้าเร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 าจอดซ้อนกันตั้งสามแถวอ่ะมันก็เหลือแค่เลนเดียวซึ่งมันก็ทำให้รถติดครับ
อ่า ใช่